บริการกฐินหน้าบ้านเลยนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาด้านซ้ายด้านขวาโบกไม้โบกมือได้เลยนะครับ
บริเวณ โคนต้นโพ ก็จะมีโยม นำ พระที่แตกหัก หรือว่า อาจจะมีพ่อแก่ มีหลายๆอย่าง เอามาไว้ที่โคนต้นโพ โยมจะเห็น มีพ่อแก่อยู่ด้านใน ซึ่งโยม อาจจะไม่ใช้แล้วหรือมันเก่า เศียรพระ ที่หักบ้างอะไรบ้าง ก็จะมาไว้ที่ วัดกัน เศียรพระที่ คอหักไปแล้วก็จะเก็บเอาไว้ที่วัด แล้วก็พ่อแก่มั้งนะพ่อแก่ ด้านในนู้นจะมี สิ่งที่หัก มาไว้ที่โคนต้นโพกัน พระ แตกร้าวบ้างหักบ้าง พระ มาไว้ที่ วัดกัน เยอะเลยโยม เดี๋ยวพาดู นี่น่าจะเป็น นางกวักแล้วก็มีช้างม้าวัวควาย เนี่ยช้างม้านางลำ มี น่าจะมาจากศาลพระภูมิที่ไม่ได้ใช้ อันนี้น่าจะเป็น แม่ ตะเคียนหรือแม่อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เอามาไว้ที่นี่ รอบนู้นโอ้นี่เป็น เป็นไม้ซึ่ง แกะสลักเป็นพระนั่นแหละ พระ เอ๊ะไม่รู้เอามาทิ้งไว้ยังไง ที่บริเวณโคนต้นโพ มีแขนหัก แขนหักเลย ไม่เอาไว้ละ อาจจะอยู่ที่ศาลหรืออยู่ที่ไหนไม่รู้สักแห่งหนึ่งเนาะ ก็ คนไทยเราคงจะถือว่าอะไรที่แขนหักแล้ว จะไม่เก็บไว้ก็เลยมาไว้ที่ วัดกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มีโอ้โหพระองค์ใหญ่เลย ที่หักแตกอยู่ในนี้ก็มี โอ้ อยู่ตามร่อง รากโพ ส่วนมากจะเป็นคอหักแขนหัก ที่ ช้าง ช้างนี่งวงหักไปมั้งเนี่ยช้างงวงหัก พระ หัก ก็มาไว้ที่โคนเหมือนกัน ตรงโน้นเป็น เอ่อ พระแม่ธรณีทางบีบ มัน มีสู้กับ ไม่ใช่สู้หรอกมาทำร้ายพระพุทธเจ้า พระแม่ธรณีหรือพระนาง บีบมวยผมแล้วก็ บีบน้ำไหลออกมา ท่วม เรียกว่าพกหมู่ไม้ไป โหตรงนี้เยอะเลยตรงนี้เยอะเลย ตรงนี้เยอะเลยเป็นกองเลย กอง พญานาคก็มีพญานาคก็มี ดู เนี่ยที่มาทิ้ง นี่พญานาคก็น่าจะหักเสียนอะไรนิดๆหน่อยๆก็มาทิ้งไว้ แล้วก็ พระ พระแก้วมรกต พระพุทธชินราชบ้าง งู หักอันนี้มาทิ้งไว้ที่โคนต้นโพ โคนต้นโพ นี่แหละเป็นความเชื่อของคนไทยว่าอะไรที่มันหักมันแตกก็จะมา ทิ้งไว้ที่โคนต้นโพกัน คนโบราณเรา ว่าอย่างนั้นนะ คนแก่คนเฒ่าเขาบอกกันไว้ ว่าอะไรที่มันแตกมันหักแล้วอย่า เก็บไว้ในบ้านแม้แต่ช้อนแต่ แก้วเลยถ้าแตกหักแล้วก็ไม่ไม่นะไม่เอาไว้ละเราจะมาไว้ที่ วัดกันหรือว่าเอาไปทิ้งเลย นี่ก็เป็นบริเวณโคนต้นโพ โคนต้นโพ เอาไว้เต็มหมด รอบต้นโพเลย รอบต้นโพ ก็ เลยมาถ่ายให้ดูกันว่า วิถี หรือวัฒนธรรมของคนไทยเรา อะไรที่มันแตกมันหักไม่ว่าจะเป็นแก้วไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นอะไรก็ช่างสิ่งที่เราใช้อยู่ภายในบ้านถ้ามันหักแล้วเขาก็จะมาทิ้งกัน เขาไม่นิยมจะไว้ที่บ้านกัน ก็เลยมาถ่ายให้ ดูกันว่ารอบๆบริเวณ ต้นโพเนี่ย เป็นสิ่งที่ ทุกคนก็ไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนกลัวจะเป็นเรียกว่าเป็นอาถรรพ์ต่อตัวเองก็เลยเอามาไว้ที่ต้นโพ เนาะ ตรงนี้ก็ ให้ชม แค่นี้ก่อน